แทนแทน สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยคนขี้เหงาคนเก่าคนเดิมนะคะ วันนี้ยายจ่อยก็จะมา <laughs> ทำการมาร์กหน้านะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ปีเก่าก็ผ่านไปแล้วเนาะ ปีใหม่ขอให้วิวยายจ่อยปังปังปังนะคะ <laughs> ในการทำ YouTube ด้วยความหวังเนาะ เอ้ยมาค่ะ มาร์กหน้ากันดีกว่าเนาะ มาร์กหน้านี่เลย ก็คือผงมาร์กหน้าเนาะนี่ผงมาร์กหน้า เราก็หาซื้อได้ตามอ่า ร้านค้าทั่วไปเนาะร้านค้าทั่วไป แต่ทำไมมัน แสงมันน่าจะไม่พอ เพราะว่าอากาศข้างนอกมันมืดๆนะทุกคน ไม่มีแดด นี่บีบมันลงไปค่ะ แต่ยายจอยจะใช้แค่ครึ่งซองนะ ยายจอยใช้แค่ครึ่งซองค่ะ บีบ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 อืมนี่ นี่เลย อีกครึ่งหนึ่งเก็บเอาไว้ทำยายจอยจะทำอาทิตย์ละสองครั้ง หลังจากเอ่อตั้งแต่ยายจอยลงมาจากเขาเนาะยัง ยังไม่ยังไม่ได้ทำเลยอะ่ะโอ้ยแต่หน้าทำไมมืดจังอะ่ะ แสงไม่มีเลย แล้วนี่ก็คือว่านหางจระเข้นะคะ ว่านหางจระเข้ คือส่วนผสมเนาะเราทำส่วนผสมว่านหางจระเข้ด้วยนะ ก็คือว่านหางจระเข้เนี่ยมันจะช่วยบำรุงผิว หนึ่งช้อนนะคะ หอม หอมมากยายจอยชอบ ชอบกลิ่นนี้หอม นี่เลยเนาะ แล้วก็ มะนาวค่ะ มะนาว สามหยดนะคะสามหยด ตึงติ้งติ้งติ้งนี่สามหยดนี่ แล้วเราก็ตีนะคะ ตีคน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  คนคนให้ส่วนผสมมันเข้ากันเนาะ นี่เลยวิธี การของยายจอย ก็ช่วยบำรุงผิวอะค่ะ นี่ต้องต้องต้อง ชุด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 นี่นะคะ การบำรุงผิวของยายจอยยายจอยก็ทำมาร์กหน้าอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ นี่ แต่อาทิตย์นี้ห่างหน่อย ก็ขึ้นเขามาเนาะไปขึ้นเขามายังไม่ได้ทำเลย แล้วหน้าก็ อืม เนาะ หลังจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะยายจ่อยล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะยายจ่อยก็จะใช้กระดาษเช็ดชู่เปียกนะคะ กระดาษเช็ดชู่เปียก ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ที่ไม่มีแอลกอฮอล์เราต้องย้ำด้วยว่ากระดาษเช็ดชู่เปียกมันจะมีสองชนิด แบบนี้มันไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ โอ้หน้ามืดตื้อๆนี่ค่ะขยับมาใกล้ๆดีกว่าเนาะ มันจะได้เห็นชัดๆหน่อย เออ อ่า นี่เลย เราก็เช็ดนะคะ เช็ดให้ให้หน้าเราเนี่ยสะอาดก่อนเนาะอืม เราล้างหน้ามาแล้วแหละ แต่ว่าเราต้องการความชุ่มชื้นนะ เราต้องการความชุ่มชื้นของผิวหน้าเรา เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ ยายจ่อยก็ไม่เข้าใจได้เนาะ เพราะว่าแสงมัน มันสะท้อนไหมลองมามุมนี้ เออ มามุมนี้ดูสิ หัน หันเองก็ได้อะเผื่อ <laughs> เผื่อมอ แสงมันเป็นยังไงไม่รู้นะ นี่เลยนะ อืมนะ ยายจ่อยก็ เช็ดนะคะ เช็ด เช็ดก่อน นี่เลยเนาะ นี่กระดาษที่เช็ดนะดู ขนาดล้างหน้ามาแล้วเนาะ แล้วนี่เลย ที่เราคนเรียบร้อยแล้วเนาะ ผสมเรียบร้อยเนาะ นี่ค่ะ เราก็ป้ายมันลงไปเลยเนาะ ชืบ ปั๊บอ๋อแต่วันนี้ทำไม วันนี้เหลวอีกแล้วอะ เสียดาย แล้วเราก็ใช้เอ่อ นิ้วข้างไหนวะ ข้างนี้เหรอ นี่เลยนะ ป้ายเข้าไปเลยปั๊บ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  อืม ทำมันอย่างรวดเร็ว นี่เลยคลึงคลึงคลึงให้ทั่วเนาะ คลึงคลึงให้ทั่วนะอืม ทำไมกล้องยายจ่อยมันไม่เคลียร์เลยอ่ะวันนี้กล้องไม่ ไม่ชัดไม่แจ๋วอ่ะ อืม เดี๋ยวยายจ่อยลองลอง ลองก่อนนะเออ อ๋อ อ๋อกล้องมันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันก็ไม่ได้อยู่ดี โอ้ย อืมเอาวันนี้ละ อืม เนาะ อืม นี่เลย ปั๊บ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 แล้วก็คลึงคลึงให้เข้ากันนะคะเพราะว่าอันนี้มันจะช่วย สิวเซียนนะคะนี่เลยเนี่ยสิวเซียนเนี่ยตรงนี้เนี่ยเยอะมากนะคะเนี่ยเยอะเยอะมาก อือฮึนี่เลย อืม อืม ยายจ่อยก็จะจะทำแบบนี้นะคะอาทิตย์ละสองครั้งเนาะ เนี่ยสำหรับกิจกรรมยายจ่อย นี่เลย อืม ปีไหนปีใหม่ไปไหนก็ไม่ได้แล้วก็แถมโควิดเนาะ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละ จัดการกับตัวเราหน้าเรานี่แหละ เด็ดสุดละ นี่เลยเนาะ ยายจ่อยก็จะ ทาไปให้มันมันมาแล้วก็คลึงคลึงไปเนาะเนี่ยตามซอกจมูกตามจมูกเนี่ยนะคะ สิวเซียนมันจะเยอะใช่ไหมเราก็คลึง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 นะคะ เพราะน้ำมะนาวอ่ะ น้ำมะนาวมันจะขับมันจะไอ้นี่ให้เราดีมาก แล้วเวลาเราล้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ ใช้กระดาษเช็ดชู่นะ กระดาษเช็ดชู่เปียกนี่แหละซับอีกทีหนึ่งแล้วก็ทาครีมทาผิวเนาะนี่เลยค่ะ นี่นะคะเวลาเราทำเนาะ นี่ก็คือ วิธี มาร์กหน้าของยายจ่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวยายจ่อยจะมาให้ดูตอนยายจ่อยล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ อืม อ้าวทำไม อืม เห็นแทนเป็นไงบ้างคะนี่นะคะ ยายจ่อยไปล้างออกมาแล้วนะคะ จากหลังจากที่มาร์กเนาะ เราก็ไปล้างออกมาแล้วผิวหน้าเป็นไงบ้าง ดีขึ้นใช่ไหมคะนี่เห็นไหมใสมองมอง ใสมองมองนี่ค่ะ เราก็เช็ดนะอืม เช็ดอีกรอบหนึ่งนะเช็ดอีกรอบหนึ่งนี่เลย เนาะ เช็ดอ่ะเนี่ยซอกจมูกอ่ะเช็ดนะอ่า อืม อืม เอาให้สิวเซียนมันหลุดนะคะเนี่ย อืม เยอะมากนะ นี่ ว่ายายจ่อยไม่ได้ทำอาทิตย์ที่แล้วนะ หลังจากทำแล้วยายจ่อยลงคลิปอีกช่องหนึ่งเนาะอืม นี่เลยนะ ปั๊บเนี่ยเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ ทาครีม ครีมบำรุงผิวตามปกตินะคะ เราจะมีครีมบำรุงผิวหน้าเราใช่ไหมคะ นี่เลย เราก็ปั๊บปั๊บปั๊บลูบเลยค่ะ นี่บำรุงผิวไปอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรามาร์กแล้วใช่ไหมล้างล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วเราก็ อืม อืม นี่เลย อืม เป็นไงบ้างคะแทนแทนนี่เลยนะ อืม เป็นการบำรุงผิวของเรานะคะ นี่ น่ะ เรียบร้อย นี่เลย นี่คือ <laughs> กิจกรรมของยายจ่อยนะคะ กิจกรรมของยายจ่อยกับคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปยายจ่อยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายจ่อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยายจ่อยได้ได้ทำอ่า YouTube เนาะได้ทำ YouTube ด้วยกันนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ